สวัสดีค่ะอาจารย์บีพัณณ์ชิตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันค่ะ วันนี้อาจารย์บีจะนำมีดนะคะ มีดของคุคลีค่ะ มีดของประเทศเนปาลนะคะ เป็นมีดที่เป็นสัญลักษณ์ของเนปาลเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะเป็นแหล่งและต้นกำเนิดของมีดคุคลีนะคะ ทั้งปวง และเมื่อทหารเนปาลนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ก็จะต้องพกมีดคุคลีนะคะ ติดตัว หรือต่างชาติเนี่ยอาจจะเรียกว่าคุคลีก็ได้นะคะ แต่อาจารย์บีจะเรียกว่ามีดคุคลีนะคะ ซึ่งมีดคุคลีเนี่ยมีฤทธานุภาพสูงมากนะคะ แล้วก็หลายประเทศนะคะ ทั่วโลกเนี่ยก็นิยมนะคะนำมาเป็นต้นแบบมีดนะคะ หลากหลาย แต่ถ้าจะพูดถึงทรงนี้ที่เป็นต้นแบบเลยก็ต้องมาจากเนปาลเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบ basic พื้นฐานเลยนะคะ ก็คือ Service Number One ค่ะอ่าแต่หลาย ๆ ท่านเนี่ยถ้าเคยเห็น Service Number One มาอาจจะรู้สึกว่าทำไมเล่มนี้ของอาจารย์บีแปลกตาจัง คือจริง ๆ แล้ว Service Number One นะคะจะต้องเงาแวบหมดเลย เงาทั้งด้ามทั้งฝักนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ต้องเงาหมด แต่นี่ทำไมของอาจารย์บีรู้สึกเหมือนจะดำด้านๆนิดหนึ่งอ่าเพราะอาจารย์บีมาทำสีใหม่ <laughs> มาทำสีเองนะคะ ก็จะรู้สึกแบบเอ่อดิบๆหน่อย รู้สึกแบบขรึมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่มาทำสีใหม่เพราะเอ่อสีเก่าเขาเริ่มลอกนิดนึงอะค่ะ แล้วก็มีดเนี้ยสิบสอง ปีแล้วนะคะ ใช้งานจริงดูสิคะ ดูได้ก็เริ่มปริ แต่ตอนนี้แข็งเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผ่านการซ่อมแซม นี่นะคะ อันนี้จะเป็นทรงที่ basic พื้นฐานหรือที่ในทหารในทหารกรูขานะคะ ทหารกุรขาเนี่ยที่ประจำประเทศอังกฤษนะคะ ก็ไปใช้กันนะคะ แล้วถ้าใครเคยดูเดินเอ่อเคยเห็นในขบวนพาเหรดนะคะของอังกฤษเนี่ย ทหารกรูขานะคะ ก็จะใช้รุ่น Service Number One นี้นะคะในการเดิน แต่ของทหารที่ใช้เนี่ยก็จะเงาเลยนะคะ เหมือนที่อาจารย์บีบอกนะคะ ก็มาดู อันนี้ก็จะเป็นขนาดใบแบบมาตรฐานเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มมันทีละจุด ตัวปลอกนะคะทำมาอ่ะตัวปลอกด้านในคือไม้นะคะ แต่ขอมันหนักนิดนึง ขอดึงออกก่อนแล้วกันนะคะอ่ะดูวิธีการดึงก่อนนะ เวลาดึงดึงเฉยๆไม่ออกนะคะ ใครที่อยากจะเล่นมีดคุกรีนะคะ คุณจะต้องรู้วิธีการชักดึงมีดให้ถูกต้องนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะลำบากและอาจจะเกิดบาดมือได้ ถ้าดึงตรงๆไม่ถูก เห็นไหมคะ มันมีองศาโค้ง ดังนั้นเนี่ย จุดนี้จะมีจุดล็อกอยู่นะคะ คุณต้องดันมีดนะขึ้นมานิดนึง จับตรงนี้กดแล้วดันขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมคะ แล้วคุณก็ชักในวิถีโค้ง ก็จะออกมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้ ถ้าคุณชักถูกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยที่ทีละอย่าง มาเริ่มกันที่ตัวปลอกตัวฝักนั่นเอง ตัวปลอกตัวฝักด้านในจะเป็นไม้นะคะ ส่วนด้านนอกจะห่อหุ้มไปด้วยหนังนะคะ ซึ่งอันนี้คือหนังควายน้ำนะคะ ก็คือ water buffalo นั่นเองนะคะ แล้วก็ลงสีลงดำ อันนี้คือหนังควายหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองแท้ อาจารย์บีเนี่ยอันนี้เอามาให้ดูแบบยังไม่ได้ขัดนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นงานจริงๆ เวลาที่เราจะเล่นมีดพวกนี้ค่ะ เราต้องดูแลรักษาเขาด้วยนะคะ พอไม่ขัดเนี่ยทองเหลืองก็จะเกิดสนิมเขียว ก็จะมีลายๆเขียวๆตรงนี้นิดนึง นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ไม่ขัดนะคะ ก็จะมีเนี่ย ด่างๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องเบสิกธรรมชาติ ข้างหลังนะคะก็ จะห้อยเชือกเออไม่ใช่เชือกค่ะโทษทีเป็นหนังนี่แหละค่ะ เป็นหนังที่มีการมาร้อยผูกติดกันนะคะ แล้วก็เย็บติดกันไปเลยนะคะ เวลาที่พหารพกเนี่ยก็จะอยู่นะคะ แล้วก็แข็งแรงมากนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะสองอันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะคะ มันคือชักมักนะคะ ชักมักคืออันนี้ค่ะ ดูนะคะ ชักมักคือคล้ายๆมีดแต่ไม่ใช่ จะเป็นแท่งเหล็กรับมีดเเขาทำออกแบบมาเพื่อบางทีทหารเนี่ยเข้าออกรบนะคะ หรือเข้าป่าหรือไปทำ ธุระอะไรเนี่ยแล้วไม่สามารถกลับมารับมีดที่บ้านได้ ก็ต้องมีชักมักนะคะ เอาไว้รับมีดนะคะ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆแท่งเหล็กแต่จะมีความหนา คล้ายๆมีดแต่ไม่ใช่มีดนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นด้ามเข่าเหมือนกัน นะคะ เข่าจากจามรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก เหล็กแหนบนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในช่องแรกนะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยคาด้า คาด้าก็คือมีดนะคะ เป็นมีดอันเล็กๆ เอาไว้สำหรับกรณีที่เราใช้มีดใหญ่แล่หรือแซะอะไรไม่ไม่ถูกหรือไม่ถนัดนั่นเองนะคะ ก็จะมีเอาไว้ เราสามารถรับคมขึ้นคมเขาได้ค่อนข้างคมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็นด้ามเข่าเหมือนกันนะคะ เอาไว้สำหรับฉุกเฉินแล่แซะกรีดปาดนะคะ เล็กๆ แล้วก็เก็บเอาไว้จุดนี้ ซึ่งเนี่ยค่ะมีดคุกรีจุดเด่นต้องมีชักมักกับคาด้าติดเอาไว้ด้วยนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะนี่แหละค่ะเป็นเขาเป็นหนัง เป็นงานแบบ handmade นะคะอ่ามาดูที่ใบกันเลยค่ะ ใบมีด ใบมีดนะคะ เหล็กทำมาจากเหล็กเหล็กแหนบนะคะ ซึ่งถามว่าที่นั่นน่ะ พวกรถจี๊ปอะค่ะเหล็กแหนบมาจากรถจี๊ปเยอะ เพราะว่านำเข้ามาจากพวกอินเดียอะไรเงี้ยค่ะ พวกนี้จะรถเยอะ ก็จะเอาเหล็กแหนบอะค่ะมาตีนะคะ ใบนี้ถ้าขัดนี่คือเงาแวบเลยนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ขัดมาให้ดูนะคะ อ่า ก็จะมีความแบบดุดัน มาดูสันมีดค่ะ สันมีดก็ค่อนข้างหนา เพราะเวลาที่ทหารกูข่าเนี่ยใช้ในการออกศึกจริงเนี่ย มีดนี้ออกแบบมาเพื่อสำหรับการจบศึกให้ไวที่สุดนะคะ ในการฟันทีเดียวแล้วให้จอดเลยนะคะ อย่างเมื่อก่อนทหารกูข่าไปรบเนี่ยค่ะ ฟันคอคู่ต่อสู้ก็คือจอดเลย แต่อันนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้เอาไปฟันใครนะคะเอ่อแล้วพอในปัจจุบันเนี่ยคนเนปาลค่ะก็มักจะนิยมนำมีดกูข่าเนี่ยมาใช้ดำรงชีพ ซึ่งคืออรรถประโยชน์มากๆเลยนะคะ น้ำหนักดีเขาสามารถฟันไม้ถางถางพงถางป่าถางอะไรได้หมดเลย แล้วก็ประกอบอาชีพได้นะคะ เพราะที่นั่นเนี่ย อยู่กับภูเขาอยู่กับแหล่งที่จะต้องเอ่อผจญภัยค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเลยต้องใช้มีดคุครีนะคะ อ่ะมาดูความยาวของใบมีดนะคะ ถ้านับในวิถีตรงตรงแบบนี้ตรงดิ่งมาเลยนะคะ จะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ เล่มนี้ แต่ถ้านับตามวิถีโค้งแบบนี้ วิถีโค้งนะ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ดังนั้นอาจารย์บีจะพูดว่าเล่มนี้มีความยาวใบอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว โอเคไหมคะ อ่า แล้วมาดูนะคะ ในตัวใบเนี่ยดูนะคะ เขาทำ slope มาดีมากนะคะ ไม่ว่าใครจะก๊อปปี้หรือเลียนแบบอะค่ะ ก็ไม่เหมือน original นะ คนไทยหลายเจ้าก็เอามาตีทรงนี้นะคะ หรือของ Cold Steel ก็มีนะคะ บอกเลยว่าก็ไม่เหมือน original นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีสไตล์หรือเอกลักษณ์ของเขานะคะ เหมือนกันก็ไม่มีใครสามารถตีมีดแบบของไทยได้ที่เหมือนนะคะ อ่า มาดูสองฝั่งนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีขยักขยักสองขยักจุดนี้นะคะ ถ้าเราเห็น ตรงนี้เราจะเรียกว่าชอนะคะ ชอตรงนี้ค่ะ เอาไว้เพื่ออะไร เอาไว้เพื่อการล่องเลือด มันคือล่องเลือดนั่นเอง เวลาที่เลือดไหลมาปุ๊บเนี่ย ถ้ามาโดนด้ามเลยปุ๊บเนี่ย มันอาจจะทำให้มีดลื่นได้ แต่จุดนี้ค่ะ มันกันให้เลือดไหลจุดนี้ แล้วก็หยดติ่งติ่งติ่งนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ตรีศูลนะคะ ตรีศูลก็เปรียบเสมือนอาวุธของเทพนั่นเองนะคะ เอ่อ มีดคุครีอะค่ะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อ เป็นมีดธรรมดาทั่วไปนะคะ เป็นมีดที่ใช้ ออกศึกออกรบนะคะ ใช้ในงานทั่วไปได้นะคะ แต่คนที่มีความเชื่อจริงๆเนี่ย ก็จะค่อนข้างเคารพแล้วก็รักมีดนี้มากๆนะคะ เปรียบเสมือนอาวุธของเทพ อาวุธคู่กายคู่ใจนะคะ เพื่อน เอ่อ ยิ่งกว่าเพื่อนนะคะ นะคะ เป็น เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกายประจำตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปถามหนึ่งคนเนปาลนะคะ ถ้าพูดถึงมีดคุครีนะคะ เขาจะค่อนข้างให้ความเคารพเหมือนเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่ามีดทุกเล่มนะคะ มีดคุครีของเขาทุกเล่ม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำอยู่ แล้วก็มีในเรื่องของความเชื่อ มีพลังอำนาจนะคะ มีฤทธานุภาพ เปรียบเสมือนอาวุธของเทพเนี่ย ปกป้องคุ้มครองพวกเขา ดังนั้นเขาจะไม่ทำเป็นเล่น จะไม่พูดเล่น หรือจะไม่ดูถูกเหยียดหยามใดๆ หรือจะไม่เอามีดเนี้ยไปทำอะไรเล่นๆเด็ดขาด ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นก็จะไม่ทำนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะไม่มีการสลักอะไรนอกจากอย่างอันนี้ค่ะมี ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของร้านค้าหรือสัญลักษณ์ของผู้ที่ทำการตีมีดนั่นเองนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วแต่จะไม่เหมือนของเคบา จะไม่เหมือนของ ออนทาริโอ ไม่เหมือนเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นด้ามเขาจามรีนะคะ หรือว่าแยกนั่นเอง จะเป็นด้ามเขาสัตว์ นะคะ ตรงนี้ก็จะลงเป็นทองแดง ตรงนี้ก็จะตอกด้วยทองแดงนะคะ อ่า ปักหมุดเข้าไปอีกนะคะ เพื่อความแน่นหนา ซึ่งไม่มีทางที่ด้ามเนี่ยจะหลุดจากใบแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเชื่อมกันหมดเลยนะคะ แน่นมาก ตรงนี้เห็นไหมคะ สังเกตได้มันจะมีเขียวๆอยู่ เห็นไหม เป็นสนิมเขียว เพราะทองแดงจะมีสนิมเขียวขึ้น แต่ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยก็จะเป็นสนิมแดง นะคะ เนี่ย อันนี้อาจารย์บีจงใจแบบไม่ขัดให้ดูอะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะ อ่า อันนี้นะคะ ก็สวยงามเหมาะสม เอ่อ หลายคนเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ พอพูดถึงด้ามเขาอ่ะ กับด้ามไม้ ทำไมด้ามไม้แพงกว่า ในของเนปาลอะค่ะ ด้ามไม้เนี่ยค่อนข้างหายาก แต่ด้ามเขาเนี่ย เขาสัตว์เนี่ย ปศุสัตว์ของเขาว่ามีเยอะนะคะ แล้วก็พวกจามรี พวกควายอะไรพวกเนี้ยเขามีเยอะ ดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยด้ามเขาเนี่ยจะหาง่ายกว่า เลยจะถูกกว่า ต่างกับที่ประเทศไทย ถ้าประเทศไทยเป็นด้ามเขาจะแพงใช่ไหมคะ แต่ถ้าที่เนปาลเนี่ยด้ามเขาก็จะมีราคาถูกมากกว่าด้ามไม้นะคะ แต่งานเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับช่างด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ Service Number One รุ่นเดียวกัน แต่ทำไมไม่เหมือนกัน หรือความละเอียดประณีตต่างกัน หรือสวดทรงต่างกัน เพราะมันคืองาน handmade นะคะ เล่มต่อเล่มนะคะ ต่อให้ช่างคนเดียวกันก็อาจจะตีไม่เหมือนกัน แต่เขาเรียกว่าสเกลมันจะใกล้เคียงที่สุด และยิ่งถ้าช่างคนละคนนะคะ สเกลต่างกันเลยค่ะ ช่างที่ตีให้กับทหารจริงๆกับช่างที่เป็นชาวบ้านก็ตีต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นฝีมือจะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องกังวลหรือสงสัยนะคะ ว่าทำไมมันไม่เหมือนกัน ไม่มีทางเหมือนอยู่แล้วค่ะ นะคะ เล่มต่อเล่มนะคะ one by one ถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องเอาเลยนะคะ ไม่มีมาแบบโอเครอไว้ก่อน ไม่เหมือนเคบาร์ ไม่เหมือนออนทาริโอ ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะ อันนั้นมันคือขึ้นแม่แป้นพิมพ์แล้วออกมาได้เลยนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ใช้มือตีนะคะ ไม่ใช่เครื่องนะคะ ใช้มือตีจนกว่าจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็การเข้าด้าม เข้าฝัก เข้าปลอก ใช้มือทั้งหมดล้วนๆ ใช้คนแค่คนเดียวเท่านั้นในการทำนะคะ คุณคิดดูสิ เนี่ย เพราะฉะนั้นรักมาก รักมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทองเหลือง เพราะอันเนี้ยอยากให้ทุกคนดู จริงๆแล้วเล่มเนี้ยมีมาก่อนเล่มที่เคยโชว์ไปในคลิปก่อนนะคะ ซึ่งเล่มนั้นก็จะ เอ่อ มีดคุคุรีเนี่ย แล้วแต่ว่าเราอยากจะ เอ่อ ซื้อมาเพื่อการใดนะคะ อาจารย์บีรักทุกเล่ม นะคะ ดู สวยงามค่ะ ถ้าเรารักเขาเนี่ย เขาก็จะรักเราอะค่ะ นะคะ มีดก็จะเลือกเราเหมือนกันนะคะ ใครซื้อมีดกับอาจารย์บีไม่มีไม่มีผิดหวังค่ะ เพราะอาจารย์จะเลือก ให้คุณก่อนที่คุณจะเลือกอีก เพราะอาจารย์จะเฟ้นหามีดที่ดีที่สุดให้กับคุณ ถ้าไม่ดีจริงไม่ผ่านจริงอาจารย์ไม่ให้และไม่เลือกให้เด็ดขาดนะคะ เพราะใครจะซื้อมีดกับอาจารย์บีมั่นใจได้เลยว่าคุณได้ของมีคุณภาพแน่นอน นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการเย็บหนังนะคะ ปริได้อะไรได้ค่ะ เพราะว่าด้วยอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ด้วยบางทีโดนน้ำบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้เอามาให้ชมกันค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ อยากจะได้รุ่นนี้นะคะ Service Number One นะคะ ก็สามารถมาสอบถามอาจารย์บีสั่งซื้อกับอาจารย์บีได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปดีๆ หัวข้อดีๆ ให้กับพวกคุณอีกนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ